โอ้ยจับมือกัน
โอ้นี่รักน้องแล้วเริ่มรักน้องแล้ว
อ่ะ
อ๋อแต่งตัวให้น้องด้วยอ๋อแต่งตัว
อุ้ยหยุมหยุม จะหยุมหัวลูก
โอ้ยวันนี้หนู
ดึงเสื้อแรงมาก
ดึงเสื้อละดึงเสื้อได้แต่อย่าหยุมหัว
วันนี้หนูรักน้องมาก
เราบอกว่า
ยังไงเนี่ยอยู่ก็รักน้องทำไมครับ เริ่มรู้จักแล้วหรอว่าน้องเป็นใคร
รู้ยัง
แล้วหนูงงเนี่ยเฮ้ยพี่หนูก็รักพี่ค่ะ
นี
พี่หนูก็รักค่ะพี่ค่ะ
่
ดูแลกันนะมาดูแลกันมากอดกันหนึ่งทีอ่ะพี่ได้กล้าจับมือน้องเลยลูก
จับมือน้องสิ
โอ
โอเคโอ้ยจับมือกัน
้ยรักน้องรักกัน
น้องก็จับด้วย จับมือกัน
โอ้ก็โอ้ยเอาอยากหอมน้องจะหอมน้อง
น้องหัวพูดหัวพูด อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยกระชากเหรอ โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ดูมันเคี้ยวแล้วเนี่ย
อุ้ยน้องน้ำตาไหลเลย
งงเลยค่ะพี่ก็ทำอะไรเนี่ย
น้องน้ำตาไหลเลย
พี่ก็ทำอะไรหนูครับ
เบา
น้อง
เนี่ยเราจับแบบนี้ลูก
ๆเออโอเค
เนี่ยเออดึงเข้ามาค่อยๆค่อยๆจับกัน
เขาปล่อยเขาปล่อย เขาเปียกปล่อย
เดี๋ยวก็ปล่อยพี่ปล่อยพี่น้อง จับตัวแน่นเลย เอ้ยหนูก็จับหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลยพี่อย่าห่วงตัวสิ อืม <laughs>